200 กว่าสถานี
200 กว่าสถานี
ค่ะเพราะว่าคณะนิเทศศาสตร์ของอาจารย์อรุณีวันเข้าไปทำวิจัยแล้วว่ามีประมาณ200 กว่า เขาวิจัย ทั้งหมดนะ เกี่ยวกับของธุรกิจด้วยของวิทยุชุมชนแต่ว่าวิทยุชุมชนโดยแท้นี่น้อยมาก เพราะว่ามันอยู่ไม่รอด เพราะอะไรรู้ไหม <laughs> เพราะไม่มีงบประมาณไงเขาจะต้องหาเงินเองอย่างวิทยุจุดเมืองปัตตานีก็เช่นกันที่ว่ากะยะเคยดูแลแต่ตอนนี้กะยะก็ได้ไม่ได้เป็นคณะกรรมการแล้วไงปลีกออกแล้วก็ให้คุณณรงค์เป็นแต่ว่าพอเราออกแล้วมันไม่มีใครทำแล้ว อาจารย์รายการก็หายหมดตอนนี้กับยะกำลังรื้อฟื้นใหม่สถานีวิทยุตอนนี้กำลังหานักจัดรายการไปจัดรายการก่อนเดี๋ยวว่าจะตั้งคณะกรรมการชุดใหม่
คนที่อยากเป็นนักจัดรายการวิทยุเนี่ยเขาจะต้องเริ่มต้นยังไงอะคะแล้วเขาอยู่กันได้ยังไง
ก็อยู่ที่ความตั้งใจของเขาเขาสนใจไหม ที่จะทำ
สนใจก็ไปสมัครเลย
แล้วก็เขาเสียสละไหมเพราะว่าการเป็นนักจัดรายการแรกๆเนี่ยมันไม่มีค่าตอบแทนให้เขา
ไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มี ก็คือต้องเป็นอาสาสมัครอย่างเช่นจุดเมืองเนี่ยคนจะมาจัดเราจะบอกเลยว่าเราไม่มีเงินให้นะแต่คุณมาฝึกได้ถ้าคุณมาฝึกแล้วคุณจะมีทักษะมีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์เวลาคุณมีประสบการณ์และคุณสามารถที่จะไปสมัครที่อื่นแล้วก็คุณสมัครสอบได้อะ คือสถานีจุดเมืองนี่คือคนจะมาฝึกไงฝึกแล้วก็มีทักษะพอเวลาที่ไหนเขารับสมัครนักจัดรายการแล้วก็ให้เงินเดือนนะมักจะได้ไง มักจะได้หลาย
แต่มีไม่กี่รายใช่ไหมคะที่มีเงินเดือนให้กับนักจัดรายการวิทยุ
ที่ไม่มีถ้าจุดเมืองนี่ไม่มีอย่างมอนี่ก็ไปจัดก็ไม่มีเงินเดือนฟรีมาตั้งแต่10 กว่าปีแล้วก็ย่าเองนะ
แล้วกายะหาทุนยังไงอะ
กายหาทุนก็เมื่อก่อนนี่กายะเปิดชุดวิวา ให้เช่าเมื่อก่อนนะพอตอนนี้มันมีโครงการมาเยอะอะไรทำไม่ทัน ก็เลยทำคือ
ปิดร้านไปแล้วเรียบร้อย
ค่ะปิดแล้วค่ะเพราะว่าทำงานด้านนี้เลยก็คือทำโครงการก็ทางโครงการก็ให้เงินเดือนมา เป็นผู้จัดการโครงการ
แต่เชื่อว่าจะมีนักจัดรายการวิทยุที่ทำรายได้จากการจัดรายการวิทยุเนี่ยมีแค่ไม่กี่คนใช่ป่ะคะ
อย่าง ไม่มี แต่ว่าถ้าว่ามาทำของกายะนี่แหละก็จะได้เป็นค่าเขียนบท ค่าอัดเสียงอะไรอย่างนี้ประมาณตอนละ 2,500 กายะให้ตอนนึงเขาไปหาข้อมูลอะไรเองอะไรเองหมดแล้วก็ให้บก.มาตรวจสอบดูว่าผ่านไหมผ่านไหมถ้าผ่านก็โอเคไปอัดเสียงแล้วก็ได้เงินละ 2,500
อันนี้คือรายการเกี่ยวกับอะไรอะคะ
การเมืองภาคพลเมืองชายแดนใต้แล้วก็คราวที่แล้วก็สิทธิและกฎหมายก็จะให้ ก็คือเป็นคือเราให้ไม่ใช่ว่าเป็นเงินเดือนอะไรหรอกเป็นค่าที่เขาต้องออกไปหาข้อมูลมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นค่าน้ำมันรถอะไร
ถ้ามีคนที่จะมาทำงานเพื่อสนับสนุนศักยภาพส่งเสริมศักยภาพของวิทยุชุมชนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยกายะจะแนะนำพวกเขาว่าควรจะเริ่มตรงไหนควรจะทำอะไรบ้าง
ให้ใครคะ
ถ้าจะมีคนจากข้างนอกเขาเข้ามานะทำงานทางด้านสนับสนุนวิทยุชุมชนในพื้นที่ให้มีศักยภาพมากขึ้นเนี่ย
อ๋อ
เขาควรจะเริ่มที่ตรงไหนคะ
ถ้าเขาจะมาสนับสนุนใช่ไหมคะ
ใช่
ก่อนอื่นก็จะต้อง เอานักจัดรายการวิทยุอย่างมาพัฒนา ให้ความรู้เขาให้เขามีทักษะ ให้เขาได้ประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นในการเขียนบทเขียนข่าวหรือว่าเทคนิคต่างๆเนี่ย ก็ต้องให้เขาเพราะว่าเขาสามารถที่จะเป็น ให้เขาเป็นอาชีพได้อะสามารถที่จะไปทำงานหรือว่าไปทำงานในพื้นที่ของเขาได้ คือเวลาเขาอยู่ในพื้นที่เขาก็สามารถที่จะเขียนข่าวมาส่งมาให้ที่สำนักงานที่ว่า สมมติว่ามาเป็นเครือข่ายกับยะใช่ไหมเขาอยู่ในพื้นที่เขาก็มีงานมีข้อมูลมีข่าวอะไรก็มาส่งให้เราได้ แต่เราก็น่าจะให้ค่าตอบแทนให้เขาสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นค่าน้ำใจ
ค่ะ
ให้ค่าหล่อเลี้ยงให้เขาอยู่ได้อะมันไม่ใช่ว่าเงินมากมายอะไรนักที่เราให้กับเขาแต่มันเป็นน้ำใจ ที่เขาจะได้กระตุ้นในการที่ว่าเขามีอะไรหล่อเลี้ยงเขาสามารถที่จะเคลื่อนไปได้อะ บางครั้งเราไม่ได้ให้อะไรเขาเลยบางครั้งเขาไม่มีจะกินอ่ะ บางครั้งพอเราให้อย่างน้อยเขาได้มา ถึงแม้ว่าได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีสมมติโครงการกะยานะกะยาจะให้คนแบบว่า ไม่ให้เขาขาดทุนอ่ะ ค่ารถอะไรให้เหลือสักนิด100-200ให้เหลือให้เขาได้ซื้อขนมกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ให้เป๊ะๆเหมือนกับไปประชุมหาดใหญ่นี่ให้200พอดีค่ารถเลยจะไม่ให้แบบนั้นเพราะคิดว่าอย่างน้อยให้เขาเหลือสัก300ให้เขาได้ซื้อขนมกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย เพราะกะยาเวลาตั้งโครงการในโครงการจะตั้งงบเหลือหน่อย
ค่ะ ก็แล้วโครงการประเภทที่อย่าง internews จัดไปอบรมแบบนั้นเป็นประโยชน์ไหมคะ
โอ้เป็นประโยชน์มากเลยเพราะว่า <laughs> กะยามาเรียนที่อื่นแล้วรู้สึกมันไม่ได้เข้าในหัวเลยพอมาทำของ internews ได้ทำได้ไงไปทำที่บ้านนะ ไปอัดเสียงแล้วก็มาเข้าในคอมแล้วก็ไปให้เอาเขาต่อ ก็จัดรายการที่มอนะ
ตอนนี้ตัดเสียงเองหรือยัง
ค่ะ ตัดเองเลยไปอัดเสียงก็ตัดต่อแต่ว่า
ตัดเอง ค่ะ
เพราะว่ากะยาทำในเรื่องของเวลาไปจัดเวทีอะไรอย่างเงี้ยไปจัดเวทีมันก็จะมีเสียงสัมภาษณ์ของผู้นำต่างๆแล้วมันก็เราอยากจะเอาเสียงของเขาแล้วก็มาตัดต่อเพราะเขามันมีเสียงอื่นมาแทรกแล้วด้วย